คิดดีแล้วหรือยัง ทำไมถึงรู้ว่าฉัน รู้ว่าเธอรู้จักจูเชียงอะเหรอ แล้วอยากรู้ว่าฉันช่วยเธอเพื่ออะไรใช่ไหม เพราะว่าฉันกับจูเชียงเราเป็นญาติที่สนิทกันมาก สนิทแบบที่สามารถแต่งงานกันได้เลย ฮะ อะไรนะ คือเอาง่ายๆนะ ถ้าช่วยเธอก็เหมือนฉันก็ช่วยตัวเองด้วยไง ฉันน่ะไม่เคยทำอะไรเองตั้งแต่เด็กเลย แต่คะแนนก็ออกมาดี และพ่อแม่ก็ดันไปรับปากกับลูกคนอื่นไว้ ดังนั้นคุณน้ากับน้าเขย ก็เลยพาลูกพี่ลูกน้องจอมโง่คนนี้ของฉัน มาให้ฉันช่วยสอนหนังสือให้ เรื่องเป็นอย่างนี้นี่เอง มิน่าล่ะ ฉันถึงรู้สึกแปลกๆ จูเชียงเรียนหนังสือออกจะไม่เอาไหน แต่ทำไมสอบได้ตั้ง 985 คะแนน เฮ้อ ก็ใช่น่ะสิ เรียนหนังสือไม่ได้ สามารถทำให้ฉันรู้สึกสนุกอีกต่อไป ดังนั้นการสอนหนังสือให้จูเชียงจอมโง่นี้ กลายเป็นความสนุกที่สุดของฉันไปเลย ฉันน่ะ ตอนเรียนหนังสือไม่ค่อยมีเพื่อนหรอก พี่ออกจะเก่งขนาดนี้ แถมยังสวยอีกจะเป็นไปได้ยังไง นั่นสิ ใช่ไหมใช่ไหม ดังนั้นเวลาส่วนใหญ่ของฉันก็ใช้ไปกับการสอนหนังสือให้จูเชียงจอมโง่ เวลาชีวิตส่วนใหญ่ของฉันก็ใช้ไปกับเขาทั้งหมด แต่เขาน่ะกลับไม่รู้สึกซาบซึ้งน้ำใจของฉันเลย แต่กลับยิ่งอยู่ยิ่งกลัวฉันมากขึ้น เธอว่าฉันจะโมโหไหมล่ะ มิน่าล่ะ เมื่อก่อนเขาถึงชอบบ่นพี่ด้วย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เชอะ ตอนนั้นน่ะ เขาเป็นเด็กน่ารักมาก เชื่อฟังฉันทุกอย่างเลย เฮ้อ แต่พอเขาขึ้นมัธยมเขาก็เปลี่ยนไป พอเห็นฉันก็เหมือนเห็นปีศาจยังไงอย่างนั้นล่ะ คิดหาแต่วิธีซ่อนตัวจากฉัน ตอนนั้นน่ะ ฉันโมโหมากเลย ทั้งๆที่ฉันสอนหนังสือไอ้บ้านั่นมาตั้งนาน แต่อยู่ๆก็ไม่สนใจฉัน แล้วจะไม่ให้ฉันโกรธได้ยังไงล่ะ เธอรู้อะไรไหม ความรู้สึกตอนนั้นฉันเองก็อธิบายไม่ถูก มันแปลกมากเลย แต่หน้าเวลาเล่นเกมก็ชอบพูดว่าพี่บ่น อย่างนู้นอย่างนี้ตลอด ทำไมอยู่ๆถึงไม่สนใจพี่ซะล่ะ สงสัยฉันน่ะ โตเร็วไปหน่อย ทั้งตรงนี้และก็ตรงนี้ นิสัยก็วู่วามดังนั้นตอนเรียนก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อน ไม่ใช่ไม่ค่อยมีเพื่อนสิ เพื่อนสักคนก็ไม่มีต่างหาก เชอะ นี่ จูหลิงหลิง อย่ามาทำตัวเกินเบอร์ในโรงเรียนนะ จริง นั่งอ่อยผู้ชายทั้งวันน่าขยะแขยง แถมยังยั่วยวนเป่าจินของพวกเราจนทำให้เขากลายเป็นคนละคนไปแล้ว น่าไม่อาย แม่โคก็ควรจะไปอยู่ในคอกนะ นี่ พวกเธอพูดจบกันหรือยัง ถ้าพวกเธอมัวแต่มาอิจฉาฉัน เอาเวลาไปฝึกบริหารเสน่ห์ลงสนามเองบ้างนะ นางเพศสยานะไม่อาย ตบเลยแรงอีก ตบได้แรงแค่นี้เหรอ เดี๋ยวฉันสอนเธอเองแล้วกัน หา เธอกล้าเตะฉันเหรอ นางบ้านางสารเลว แกกล้าทำแบบนี้ได้ยังไง จับไอ้นางสารเลวนี่ไว้หน่อย แกเจอดีแน่ งั้นก็เข้ามาด้วยกันเลยมา อย่าเข้ามานะ ทำไมถึงยอมซะแล้วล่ะ พวกเธอไม่ใช่เพื่อนรักกันหรอกเหรอ แกมันไอหมาบ้า ฉันจะไปฟ้องอาจารย์ พวกไร้สาระ ทำเรื่องที่มันมีประโยชน์มากกว่านี้ไม่ได้หรือไง ฮะ ทำตัวเป็นหมาห่วงก้าง หึงหวง จับกลุ่มกันหาเรื่องคนอื่น เสียเวลาฉันจริงๆ ห้องแนะแนว เป็นนักเรียนมัธยมปลายกันแท้ๆอีก2 ปีก็สอบเอนทรานกันแล้ว ยังมัวมาตบตี ยกพวกตีกัน ทำตัวอันธพาล เป็นเพื่อนร่วมชั้นกันจะมีเรื่องอะไรแค้นกันนักหนา เธอถึงได้รังแกพวกเขาถึงขนาดนี้ นั่นน่ะสิ เป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน จะมีเรื่องอะไรแค้นกันนักหนา ฉันถึงได้ตบพวกเธอซะจนเป็นแบบนี้ เธอก็พูดไปสิ อาจารย์คะ เธอจะตบฉันอีกแล้ว เธอมันจองห่องรู้ตัวไหม นี่มันเรื่องร้ายแรงในโรงเรียนนะ ไปเลยนะ ไปเรียกผู้ปกครองเธอมาเดี๋ยวนี้ ให้มาขอโทษพวกเธอทั้งหมด พ่อแม่ให้หนูตัดสินใจในโรงเรียนนี้ มีเรื่องอะไรคุยกับหนูก็พอแล้ว พูดไม่ฟังเหรอ ฉันพูดไม่ฟังหรือไง เถียงคำไม่ตกฟาก เธอกล้ามาเถียงกับอาจารย์ชอดๆ จะเรียนหนังสือได้ดีขนาดไหนกันเชียว และต่อไปจะมีมารยาททางสังคมได้ยังไง แต่หนูสอบได้ที่หนึ่งของห้องนะคะ แค่สอบได้ที่หนึ่งของห้อง เธอยังยโสขนาดนี้เหรอ ระดับชั้นพวกเธอมีตั้ง10 ห้อง แต่หนูสอบได้ที่หนึ่งของระดับชั้นนะคะ อาจารย์คะ จิตใจของหนูบอบช้ำมากเลย หนูกลัวหนูจะคิดไม่ได้ และไม่อยากไปสอบเอนทรานซ์ถ้าเป็นแบบนี้ถึงตอนนั้นลำดับของโรงเรียนตกจะมีผลกับชื่อเสียงโรงเรียนไหมนะ จะมีผลกับชื่อเสียงของอาจารย์ที่ดูแลพวกเราทั้งหมดไหมนะ ถ้าเธออยากจะจบจากโรงเรียนนี้ดีๆแล้วก็ อย่ามายุ่งกับฉันอีก อีพวกสมองคิดแต่เรื่องรักๆใคร่ๆแบบเธอ พอจะฟังรู้เรื่องไหม ดีมาก เธอจะไปไหน เฮ้อ อารมณ์ไม่ดีจะกลับไปพักผ่อนค่ะ หลังจากนั้นฉันก็เป็นคนที่ทั้งสายฉันไม่กล้าพูดถึงแบบเสียหายๆไม่กล้าแม้กระทั่งทำให้ฉันอารมณ์เสีย ฮ่า ฮ่า พี่นี่สุดยอดไปเลย จนมีวันหนึ่ง ฮ่า ที่ไหนกัน ฉันไม่เคยได้สนใจเรื่องเธอเท่าไหร่ หลิงหลิง กลับมาแล้วเหรอ มานี่มา มาเจอคุณน้าหน่อย สวัสดีค่ะคุณน้า พ่อหนุ่มนี่คือ จูเชียงรีบทักทายพี่เขาสิ สวัสดีครับพี่ เด็กน้อยน่าเอ็นดูเชียว